โอเคนะครับ เปิดตัวแบบนี้ดีกว่าเยอะนะครับนะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับผม โอเค เดี๋ยว part นี้จะเป็นคิวของ astrum deus ใช่ไหมเดี๋ยวผมไปหาของที่เอามา craft ก่อนละกัน ไม่ต้องทำยังไงเอ่ย เดี๋ยวผมไปหาวิธีเรียกมันก่อนละกันนะครับ ตอนนี้คือมันถ้าจะขุดแร่เนี้ยมันต้องฆ่า astrum deus นะครับผมนะ ตอนนี้มันจะยังขุดไม่ได้เนาะอย่างที่เห็นนะครับผม อ๋อ นี่ไง นี่ไง มันต้องใช้ Titan Heart นะครับผม โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนเวลาก่อน เราไม่ต้องเอาไอ้นี่ไปก็ได้นี่หว่าทุกคน ใช่ไหม Titan Heart รู้สึกว่าเราจะเก็บไว้อยู่นะครับผม นี่ไงมีตั้ง 6 อันแน่ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราลองเอาไป summon ดูสิ โอ้เลือดเยอะมากทุกคนเลือด300,000เลยเหรอ โอ้โหผมเผลอไปชนไอ้ลูกไอ้นั่นมันอะ โอเค กูยังไม่ตีก็ได้ เดี๋ยวเราจะไปหาของในอีเวนต์กันก่อนละกันนะครับผม รู้สึกว่าของเราจะห่างไกลจากมันอยู่พอสมควรนะครับนะ ดูจากเลือดมาแล้วเนี่ย คนลำบาก เดี๋ยวเราจะไปลุยอีเวนต์ของ อะไรก่อนดีตอนนี้ อยากลุยของ Pumpkin Moon นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวไปลุยของ Pumpkin Moon ก่อนไหมได้ Pumpkin Moon ก่อน เอ๊ะหรือว่า Frost เอา Frost Moon ดีกว่า Frost Moon ดีกว่า เปลี่ยนใจเร็วนะเนี่ย แล้วก็ Soul of Fright อีก 5 อันนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ของ summon event ครบแล้วนะ เดี๋ยวไปทำเป็นซิลตรงนี้นะผมให้ครบ 20 แบบนี้ โอเค แล้วก็ craft ที่ทั่งนะผมกลายเป็น Naughty Present นั่นเองนะครับนะSummon the Frost Moon นะครับผม ส่วนพื้นที่เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเตรียมตรงไหนดีทุกคนรู้สึกว่ามันจะห่างเหินมากๆเลย เอาตรงนี้ก็ได้นะครับผมใช้ตรง biome ใส่ลุงนี่แหละไป โอเค โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำสนามให้มันเรียบร้อยก่อนละกันนะ โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้สภาพสนามก็ประมาณนี้ก็พอนะครับ ขุดให้มันวิ่งได้ก็พอนะ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของเรานะครับผม ที่จะจุกนะครับ ถ้าจะจุกยังไง เดี๋ยวก็ต้องตัดเอาอะไรนะ แพลตฟอร์มมาใส่ด้านบนครับ โอเค โอเค เรียบร้อย แล้วก็ใส่ไอ้นี่ซะกองไฟนะครับผม โอเค พื้นที่เล่นประมาณนี้ก็น่าจะโอแล้วนะผมนะ โอ้ยตัวอะไรมาบังหน้า ตายห่าไปซะมึง ส่วน buff น้ำยาเนี่ยผมไปซื้ออันนี้มาทุกคน มันคือยาริมซิมูเลนนะผม มันบอกว่าจะให้ buff อะไรนะ all offensive กับ defensive ของเรานะครับ ก็คือมันจะให้ทุก buff เลยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ส่วนไอ้น้ำยาที่มัน bug อะไรนะที่คนดูมาคอมเมนต์นะผมไม่รู้เหมือนกันทำไงนะครับ ผมก็ขออนุญาตใช้ไอ้ยาริมนี่ละกันนะครับ รู้สึกว่าจะดีมากเลยนะ จากนั้นก็เปลี่ยนมากลางคืนแล้วผมแล้วก็ขออนุญาตซูมจอออกฟับ โอเค ปึ๊บ มาแล้วผมสำหรับอีเวนต์ Frost Moon นะครับนะเจอ summon ตีเข้าไปจังหวะนี้ และ mini boss ตัวแรกก็มาแล้วนะผมสำหรับ Ever Scream นะครับนะเลือดมันอยู่ที่ 16,900 นะครับผมตอนนี้ ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมโคตรง่าย easy มาก มาเยอะมาเยอะ เดี๋ยวผมขอกดเรียกไอ้นี่หนึ่งทีนะครับ แล้วก็ปิด โอ้โหบินมาเต็มเลยบินมาเต็มเลย แต่เจอลูกน้องเราเดี๋ยวก็ซัดเรียบหมดเลยครับตอนนี้ frame rate เหลือ49แล้วผม frame rate ตกตอนนี้ ใจเย็นเพื่อนแล้วก็เข้า wave 9อย่างรวดเร็วครับตอนนี้โอ้โหซานต้า NK1 ใช่ไหม NK1 หรือ NKI wave นี้จะมีซานต้า NK1 หรือเปล่าNK1 ใช่ไหมมาแล้วนะผมแล้วตอนนี้เข้า wave 10อย่างรวดเร็วนะครับนะซานต้า NK1 มาแล้วครับผมเลือด 23,400 ตอนนี้ ยิงมันเพื่อน โอ้ยมันยิงกูแล้วเพื่อนอุ้ยโอ้โหโดนกล่องขวัญตบนะครับตอนนี้ชึบบินจุกบินจุกโอ้โหโคตรแรงยิงมาหน่อยสิเฮ้ยโอเคตอนนี้ก็มาแล้วนะผมไฮไลท์ของเราเป็นไอซ์ควีนนั่นเองเลือดอยู่ที่ 44,200 ตอนนี้ ตีอย่างเร็วนะครับตีอย่างเร็วโอ้โห โอ้โหเรียบร้อยแล้วตายเลยนะผม drop มาเป็น North Pole นะเดี๋ยวค่อยไปรีวิวรู้สึกว่าจะเคยรีวิวไปแล้วใน ในกระตุกในจอห์นนี่เอ็นนะครับผม summon บนหัวเรามันยิงเร็วมากทุกคนดูดิ ปิ้ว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 อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บโดนฉลามตีเป็นไงบ้างเพื่อนเรียบร้อยตายนะครับผมกลับมาเป็นBlizzard Staff อันนี้เดี๋ยวค่อยไปรีวิวแบบรวบรัดเลยแล้วกันเรามีน้องยุยเป็นกำลังใจนะครับผม น้องยุยตัวเล็กที่อยู่ใกล้ๆเราตอนนี้โอ้เรามาอีกแล้ว Ever Scream Ever โอ้ยโอ้โหโดนกล่องทับหัวมาอีกก็ตายอีกนะเพื่อน ยิงฉลามใส่มัน โอ้โห นี่คือพลังของ summon นะครับผม โคตรรุนแรงโคตรรุนแรงโอ้โหมาสองตัว มาสองตัวแล้วไงครับมาสองตัวแล้วไงครับ นี่ไงวางด้านข้างแบบนี้มันจะได้ยิงทะลุนะครับผมมันมีกี่ wave วะเนี่ยทุกคนมันมี15 wave หรอแล้วก็จะตันแล้วปะไม่รู้นะครับแต่ก็ฆ่าไปเรื่อยจนหมดอีเวนต์นี่แหละฆ่าไอ้จ่อดิฆ่าไอ้ซุนหงอคงดิมาผิดเรื่องแล้วเนี่ยตายอุ้ยโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โว้โว้โว้เลือดจะหมดเลือดจะหมดตอนนี้เลือดจะหมดตอนนี้มันกับเราใครจะตายก่อนครับมันตายก่อนในตรงข้างล่างเก็บ อ่ะ อ้าวตายตามเลยไอซ์ควีนจะหมดอีเวนต์แล้วตีตัวนี้ทันไหมโอเคตีไม่ทันนะครับผมไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวจัดการของสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะโอเคนะผมของก็มีประมาณนี้นะครับที่เราไป drop มานะโอเคมันจะมี North Pole อันนี้นะครับผมเป็นหอกของสาย melee นะครับผม damage 131นะเวลาโจมตีมันก็จะตีออกไปแบบว่าเป็นหอกน้ำแข็งออกไปนะผมแล้วก็มีเกล็ดหิมะตามหลังแบบนี้เนาะโอเคนะผมอันต่อไปเป็น Razor Pine นะครับผมเป็นของสายเวท damage 64นะครับผมนะมันก็จะยิงเหมือนสะเก็ดของอะไรนะเหมือนใบต้นสนนะครับแบบนี้นะยิงไปแบบนี้เลยฟื้แล้วก็จะ drain mana เรารัวๆนะครับผมโอเคต่อไปเป็น Elf Melter นะครับผมเป็นของสาย range นะมันจะใช้เจลเป็นกระสุนนะครับผมมันจะเป็นปืนไฟยิงไปอย่างนี้นี่แหละโอเคประมาณนี้นะครับผมอันนี้เป็น Snowman Cannon นะครับผม117 damage นะครับผมสำหรับสาย range นะไอ้นี่แหละที่ผมตามหาใน Johnny N ทุกคน มันก็จะยิงเป็นหัว snowman ออกไปแบบนี้นะผมแล้วก็มันก็จะติดตามนะครับเห็นไหมโอเครีวิวแบบรวบรัดเลยอันนี้เป็น Christmas hook นะครับผมเป็น hook ของอีเวนต์นะครับผมเอามาใส่ไปมันก็จะ นี่นะครับเวลาดึงก็จะเป็นยังไงอะไฟ LED นะครับผมโอเคอันนี้เป็น Blizzard Staff นะครับผมเป็นคาถาน้ำแข็งของสายเวทนะครับ damage 61นะครับผมนะมันก็จะตีเป็นเกล็ดน้ำแข็งตกมาจากฟ้าแบบนี้ แล้วก็คลิกค้างได้นะครับผมมันก็จะ drain mana เรารัวๆอีกเช่นเคยนะครับนะแบบนี้เลยปิ้ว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 นะโอเคอันนี้เป็น Christmas Tree Sword นะครับผมเป็นดาบดาบต้นคริสต์มาสนะครับ damage 278นะเวลาฟันมันก็จะยิงก้อนไอ้ที่แบบเขาเอาไว้ตกแต่งต้นคริสต์มาสอ่ะมันคือมันเรียกว่าอะไรชื่ออะไรไม่รู้สักอย่างนะผมทำนองนั้นแหละมันก็จะตีแล้วก็ยิงไปแบบนี้นะผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแล้วก็สุดท้ายของ ที่เราไป drop มานะครับเป็น chain gun นะผมหรือว่าปืนโซ่นั่นเองนะ damage 54นะผมเป็นของสาย range นั่นเองมันก็จะใช้กระสุนปกตินะผมแล้วก็ยิงเร็วมากๆนะผมนะโอเคเดี๋ยวผมไปซื้อกระสุนให้ดูแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราเล่นมาไกลจนอีเวนต์ของ Frost Moon เนี่ยไอ้ปืนนี้มันจะ craft ต่อได้ด้วยนะครับผมโอเคโอเคนะครับเดี๋ยวผมยิงปืนนี้ให้ดูแล้วกันนะครับนะ เนี่ยผมมันก็ยิงไปแบบนี้เลย หนวกหูมากจะบอกให้ดูเอาละหูจะระเบิดส่วนอีเวนต์ต่อไปนะผมจะเป็นอีเวนต์ของเจ้า Pumpkin Moon เลยละกันนะครับนะอีเวนต์นี้มันมีของ summon ด้วยนะครับผมโอเคตอนนี้คือผมอยากลองไปเล่นสายอื่นดูบ้างนะผมรู้สึกว่าสาย summon เราเผชิญมาหลาย EP แล้วนะ2 EP ติดกันหรือเปล่า summon กับ range เนี่ย ไม่รู้จำไม่ได้ทำไปก็ลืมหรือเปล่าเอ่ยแล้วกูจะถามทำไมว่ากูเป็นคนอัดนะเฮ้ยก็รู้สึกว่าจะอยู่กับมันมานานพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนไปอันอื่นบ้างเนาะ สำหรับ astrum deus เนี่ยเดี๋ยวผมวางแผนก่อนนะครับว่าจะเอาอะไรไปเล่นกับมันดีนะครับผม ก็คิดว่าน่าจะเอา Rogue ไปตีมันน่าจะไหวนะครับลองดูก่อนนะไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะเพราะว่าอาวุธสาย Rogue เราเนี่ยไม่แน่ใจว่าอันไหนจะโอเคบ้างตอนนี้เดี๋ยวคิดดูก่อนครับตอนนี้เดี๋ยวรอไอ้ฟักทองโตแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป craft อีเวนต์กันนะครับผม
A few moments later.
อีกอันหนึ่งเพื่อนขอร้องโอเคครบพอดีนะครับผมโอเคปึ๊บเรียบร้อยเป็น Pumpkin Moon Medallion นะครับผม Medallion Summon the Pumpkin Moon โอเคเอามาเลยไปลุยอีเวนต์ให้ครบนะครับนะรู้สึกว่าอีเวนต์เราผ่านมาเกือบหมดแล้วถ้าไม่นับ O1 Army กับอะไรนะกับไอ้พวกกอบลินอะไรเงี้ยยังไม่ได้ลุยจริงๆจังๆนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรนะจัดมาเลยพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตอนกลางคืนฟับแบบนี้แล้วก็กด buff ปึ๊บเรียกเลย ยิงไปเส้นเป็นสายยิงไปเส้นเป็นสายดูขออนุญาตเบาเสียงไม่งั้นหูระเบิดนะครับเพิ่มให้อีกสักนิดนึงคนดูอาจจะไม่เป็นไรนะครับคนเล่นนี่แหละ คนเล่นนี่คือหูจะแตกนะครับผมรู้สึกสายปืนมันไม่ทันใจเลยว่ะทุกคนเปลี่ยนไม่เล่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 นเอาออก นี่เอาไอ้ตัวนี้มากระทืบดีกว่านะครับผมโอเคโอ้ยโอ้โหมาแล้วมาแล้วบอสช่วยกันตีบอสก่อนเฮ้ย เอาบอสก่อนเอาบอสก่อนเลือดมัน 28,000 ก็จริงนะทุกคนแต่ว่ามันตีแรงแบบแรงมากๆเลยจะตายแล้วเหลือนิดเดียว โอเคเก็บมาส่วนไอ้พวก accessory นี่เราไม่ต้องกังวลแล้วนะผมเพราะว่าเราซื้อมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะโอ้เก็บของที่กระตุกเลยวิ่งหนีเอาชีวิตรอด วกกลับมาก็ mini boss กับบอสอีเวนต์นี้เนี่ยมันจะมีแค่2ตัวนะครับมีไอ้ Morning Wood อันนั้นอะ Morning Wood ใช่ไหมกับไอ้ บอส Pumpkin นะครับมี 2 ตัว แต่ว่ามันจะออกมาตั้งแต่ wave แรก ๆ เลยนะครับผมซึ่งถ้าให้ผมเลือกเนี่ยอีเวนท์ที่โหดที่สุดสำหรับผมน่าจะเป็นอีเวนต์อันนี้แล้วแหละอีเวนต์ของ Pumpkin นี่แหละทุกคนเพราะว่าบอสมันมา stack กันเยอะมากโอเคครับผมตายไปอีกตัวหนึ่งแล้วมันก็จะมาถี่มากเลยนะเดี๋ยวมันก็จะมาแล้วเนี่ยแป๊บๆเนี่ยน่าเห็นไหม mini boss เปิดมาก่อนละเห็นไหมมาต่ออีกเลยนะครับผมพูดไม่ทันขาดคำ โอ้โหแล้วมาสองตัวเฮ้ยใจเย็นพ่อหนุ่มดูมันสไลด์สไลด์เป็นหมูสไลด์เลย warp ออกไปเรียบร้อยตายคาถา summon ผมมาแล้วตอนนี้โอ้แล้ว mini boss stack กันแบบเยอะมากเยอะมากตอนนี้มอนมันจะเริ่มน้อยแล้วนะมันจะมีแค่ไอตัวมี3ตัวแล้วตอนนี้นะผมเหลือแค่ไอตัว Horseman ที่ผมพูดถึงเนี่ยไอตัวขี่ม้านะครับแล้วก็มี Morning Wood แล้วก็บอสนะมี3ตัวแค่นี้นะผมแต่ว่ามันถึกมากขนาดตัวเล็กมันเลือด 15,000 ทุกคนดูดิแล้วก็ mini boss เลือด 15,000 เหมือนกันนะผมไอตัวนี้คือเหมือน mini boss แบบเดินได้อีกตัวหนึ่งนะครับผมมันก็เดินได้อยู่แล้วเปล่าวะโอ้ยโอ้โหโหใจเย็นเพื่อน ไม่ค่อยไม่พูดไม่จากันเลยนะเปิดมาก็ต่อยกันเลยจังหวะนี้แดชใส่หน้าบอส เอ้ยอย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาพูดเล่นพูดเล่น โอ้โหเกี่ยวทีแบบเลือดหายเอามันไม่ตีเลยเฮ้ย summon ไม่ตีโอ้โหอู้งานกูจะตายแล้วเพื่อน นี่ไงไอ้ม้าเวน โอ้โห ใจเย็นเพื่อนโอ้โหเดี๋ยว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  มันจะเยอะไปไหมอ้าวบอสลีโอเคอ๋อไออีเวนต์นี้ตันที่ wave 15นะครับผมแค่ wave 15ก็ผมว่าโหดมากๆแล้วแหละมันตีแรงมากนะครับผมตัวเราโคตรบางเลยโดนอะไรนิดหน่อยก็ไม่ได้ดูดิโอ้โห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 ตายปุ๊บอีกตัวหนึ่งมึงมาแทนเลยเรียบร้อยหมดอีเวนต์โอเคพอใจกูละ มึงตายจะไปไหน มันก็จะมีปีกใหม่ด้วยนะทุกคนแต่ว่าผมไม่ไอ้นี่ละกันนะครับนะผมจะไม่ใส่ใจปีกใหม่นะครับเดี๋ยวใส่ปีกนี้ไปก่อนโอเคนะครับตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาแล้วที่เราจะต้องไปตี astrum deus นะครับผมนะแล้วเข้าอีเวนต์มาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจัดการของก่อนละกันเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาอะไรไปตีมันดีโอเคนะผมตัดสินใจว่าจะเอา Rogue ไปเล่นแล้วนะครับตอนนี้นะโอเคเดี๋ยวผมซูมจอให้นิดนึงฟึบฟึบโอเคประมาณนี้แล้วก็มีอันนึงนะผมที่ใช้ Scoria Bar ในการ craft นะครับนะมันจะเป็นอันนี้นะผมก็คือ Subduction Slicer ใช่ไหม Slicer หรือ Slicer นะครับผมก็ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะมันเป็นของสาย Rogue damage 123นะครับผมมันจะ ปลาเคียวเนี่ยปลาแบบเขาเรียกว่าอะไรเสี้ยวอะไรสักอย่างครับเพื่อไประเบิดศัตรูนะครับนะส่วนเวลา stealth เนี่ยมันจะมีแบบ Orange Pillar นะผมหรือว่าเป็นเสาระเบิดลงมาประมาณนั้นนะครับนะโอเคมันก็จะปาไปจังซี่เลยนะครับผมนะโอเคนะครับตอนนี้ผมซื้อของใหม่มาจากไอ้เจ้าตัว Bandit นะครับนะมันคือไอ้ตัวนี้เลยนะครับหน้าตามันจะประมาณนี้นะครับผมโอเคมันจะขายไอ้ของชิ้นนี้นะครับหลังจากที่ golem ถูกฆ่านะครับมันก็คือ Ethereal Extorter นะครับผมมันจะบวกอะไรนะ damage rock 10% นะครับแล้วก็บวก stealth ให้อีก10นะครับผมแต่ว่ามันจะ ลดอะไรนะเลือด regen ไป1นะครับไม่เป็นไรนะครับนะใช่ไหม reduce life regen น่าจะใช่นะครับผมแล้วก็ไอ้พวก rogue projectile นะครับมันจะทำการระเบิดนะในตอนที่มีวิญญาณติดตามด้วยปะอะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเคคือตอนนี้เนี่ยของสาย rogue มีเยอะมากนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอหาก่อนแล้วกันนะถ้าเจออันไหนเดี๋ยวผมจะอธิบายไอเทมแล้วกันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูของ rogue อันนี้ก่อนละกันนะครับเป็น เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันใช้กี่อันนะครับผมมันจะเป็นไอ้มีดสีส้มๆมีดสนิมไม่ใช่สีส้มเนี่ยผม craft silk มาก่อน10อันตอนนี้นะโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันจะเป็นอะไรนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ blood sample นะครับโอเคอันนี้ใช่ไหมใช่ blood sample ดิเป็น tissue sample นะครับผมหาไม่เจอก็ไปฆ่าบอสแม่งเลยแล้วกันนะครับนะโอเคนะครับหลังจากนี้เราก็จะ craft เป็นอันนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมไปที่ทั่งให้ดูมัน craft กับอะไรเนี่ยผมมันจะ craft กับ Tinkerer นะมันก็จะกลายเป็น silencing shell นะครับผมอ่านว่า shell ใช่ไหมมันจะบวก stealth ให้ 20 นะครับผมแล้วก็ regen stealth เนี่ยเร็วขึ้น 15% นะครับผมของก็ตามนี้เลยนะมันจะเป็นของ biome crimson ก็ได้นะผมมันจะกลายเป็น crimtain กับ tissue sample เนาะซึ่งตอนนี้ accessory เราก็เพียงพอแล้วนะทุกคนเราจะแบบเอาของแค่นี้แหละไปตีมันนะครับโอเคถอดของมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปฟึบใส่อันไหนอีกดีใส่อันนี้ละกันถุงมือแล้วก็มีดแล้วก็เป็นตอนนี้ตัดสินใจอยู่ว่าจะใช้อะไรดีนะครับผมใช้อันนี้ละกันนะครับนะอันนี้ก็ซื้อมาตกแต่งละกันโอเคเดี๋ยวนะแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงผมลืมดูเวลานะครับผมลืมเอ้ยเดี๋ยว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 ที่จริงเราไม่ควร warp กลับนะ เพราะว่า อ้าวเมื่อกี้ NPC เราตายหมดเลยไม่ใช่เหรอหรือว่ามันย้อนวะโอเคไม่เป็นไรนะผมลืมดูเวลานะเพราะว่าเห็นไหมมันจะไอ้นี่แล้วนะผมมันจะเช้านะเพราะว่ามันต้องตีตอนกลางคืนอ่ะถ้าเช้ามันอาจจะหนีไปก่อนครับโอเคเดี๋ยวไปตีใหม่ ขออนุญาตไปดูแป๊บหนึ่งนะ astrum deus นี่ครับผมรู้สึกว่าไม่ค่อย work แล้วนะผมตอนนี้เราไม่ค่อย work แล้วจะทำยังไงนะเหรอเดี๋ยวเราจะข้ามไปหาเจ้าตัว Lunatic Cultist กันนะครับแล้วก็เราจะไปตีเอาของที่แบบอยู่ที่เสาอ่ะเอาแบบชิ้นส่วนจากเสามาตีเอานะครับรู้สึกว่า damage มันน้อยมากแล้วก็คือของมันไม่พอทุกคนจริงๆมันตีแบบเข้าช้าแล้วก็แบบนานมากนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวไป dungeon แล้วก็ฆ่าไอตัวนั้นดีกว่านะครับผมไปที่ dungeon ปั๊บ โอเคว้ามาตรงกลางพอดีนี่ไงนี่ไงอีกทีนึง มานี่ อ๋อนี่หลุมศพเดิมที่ตีอันนี้นี่หว่าไอตัวกระโหลกเดี๋ยวขุดทิ้งแป๊บนึงคือแบบไอ้ lunatic น่าจะดูง่ายไปเลยผมว่านะตัวไหนไม่รู้ตีไปเลยแล้วกัน ตัวไหนล่ะเนี่ยตัวนี้หรือเปล่าโอเค มาสิเพื่อนมาสิเพื่อนแบบนี้ต้องเจอพลัง stealth เอ้ย stealth ปักเข้าที่หน้า เอาดิเอาดิมันหายตัวอีกแล้ว มันหายตัวอีกแล้วข้ารู้ข้าเห็นข้าสัมผัสได้เมื่อไหร่จะตายเนี่ยเฮ้ย นานแล้วนะเฮ้ยอย่าอย่า อย่าอย่าอย่าเมื่อไหร่จะตายเฮ้ยมานี่ มานี่ มานี่ กว่าจะตายโอเคอุ๊ยเดี๋ยว warp กลับก่อนนะครับผมโอเคแล้วก็เราได้ไอ้นี่มา Ancient Manipulator อันนี้เนี่ยมันสามารถ craft เป็นอะไรนะ craft เป็น The Observer ได้แล้วนะครับผม The Observer หรืออะไรสักอย่างนี่แหละไม่ใช่ Observer สิโอ้โหอันนั้นมัน Minecraft ไหมนี่นะครับมันคืออันนี้นะครับผมนี่กลายเป็นอันนี้ The Absorber เรียกสมัย craft เลยก็ใช้ของไม่ยากนะเดี๋ยวผมเตรียมแป๊บหนึ่งนะครับผมมันจะใช้ไอ Seashell แล้วก็ Fungal Carapace อันนี้รู้สึกว่าจะไป drop จากไอตัว fungi นะครับผมที่ biome glowing mushroom นี่นะผม drop แล้วนะอันแรกเลยนะครับผมโอเคก็ drop ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วไอตัวนี้ไต่อะไรตรงนี้เพื่อนตายไปโดนบอสตบไป11ตัวเลยนะครับผมฆ่ามันยังไม่ได้เลยเราต้องหาของดีๆหน่อยแล้วโอเคนะครับตอนนี้ของก็ครบเรียบร้อยนะผมนะมันก็ drop Fungal Carapace ให้เราแล้วนะปึ๊บแล้วก็ craft ตรงนี้นะครับผม ก็จะกลายเป็น The Absorber นะครับผมโอ้โหดูมันรวมกันสุดยอดเลยนะครับผมซึ่งมันสามารถ craft ต่อได้ในอนาคตนะครับผมมันจะ craft เป็น The Sponge อีกนะครับผมอีกขั้นหนึ่งเนี่ยก็ไกลอยู่เดี๋ยวผมจะดูของก่อนนะครับว่าอันต่อไปเราจะ craft อะไรนะผมจะได้ไปเลือกเสาถูกนะครับผมเดี๋ยวรอบนี้ที่จะไปตีเสาเนี่ยเอาแค่แบบเสาที่เราได้ใช้ก็พอนะครับผมอันนี้นะผมเดี๋ยวเราจะเอาไอ้ Turbulence เนี่ยมา craft ต่อเป็น Luminous Striker นะครับผมโดยที่เราจะต้องไป เป็นเสา Stardust นั่นเองนะผมอยู่ที่ทะเลทรายเลยนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปที่ทะเลทรายเลยแล้วกันมาแล้วนะผม ผมตีไปเมื่อกี้นิดนึงนะเพราะว่ามันตามผมลงไปที่ทะเลทรายนะตอนผมไปหา biome ตอนนี้คือมันมาน้อยนะครับเราขอแบบเยอะๆเลยได้ไหม ปึ๊บออกมา เยอะสมใจเลยนะผมโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโว้โว้โว้ดูนั่นสิทุกคน มีคนมาขอลายเซ็น ตีไม่ไปตีไม่ไปต้องเอานี้ตีนะผม พอแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นเพื่อน โอเคไม่หาทำละจะตายแทนแล้วก็ใน mod เนี่ยรู้สึกว่าเวลาที่มอนตายนะครับมันจะ drop Stardust Fragment ให้บางส่วนนะก็คือ drop ชิ้นส่วนที่เสามันจะ drop ให้ตอนเราตีแตกกันแหละแล้วก็ drop เจ้า Melt Blob มาแล้วนะผม ไอ้นี่แหละเป็นของดีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปเก็บละกันนะครับตอนนี้เสามันจะพังละเราต้องตีเสาให้พังก่อนเรียบร้อยครับผมเสาระเบิดแล้วแล้วก็ตีบินวนบินวน อย่ามาบังสิเฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเพื่อน โอเคครับผมเสาพังเรียบร้อยตอนนี้ก็ฆ่าไอ้ที่เหลือกันใจเย็นเพื่อน ใจเย็น โอ้โห บอกให้ใจเย็นอู้มัน drop ไอ้นี่ให้เต็มเลยนะผมเป็นไอ้เมดหรือเปล่า เมดบล็อกอะไรสักอย่างนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปแปลใน Google อีกที ตอนนี้เรามีของค่อนข้างที่จะครบแล้วนะครับผมเราก็สามารถ craft ได้เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงว่ามันใช้อะไรบ้างอ๋อต้องใช้ Forbidden กับ Adamantite ใช่ไหมโอเค เรียบร้อยเราก็ craft เป็นSpear of Paleolith นะครับผม อันนี้เป็นหอกไอตอนที่ฆ่า Sand Elemental ได้ก็สามารถ craft ได้แล้วนะครับ โอเคครับมาScorn of the Sea ใช่ไหม Scorn of the Sea นะครับผม ผมว่าเล่นระยะเนี่ยจะได้เปรียบกว่านะครับนะ อย่าไปอยู่ใกล้มันนะครับไอตัวนี้ชนทีหน้าฉีกแน่นอน Melt Construct เนี่ยรู้สึกว่าจะต้อง craft โดยใช้ Stardust กับเจ้าตัว Melt Blob นะครับผมโอเค ไม่มีปัญหาเดี๋ยวซูมให้ดูหน่อยละกันโอเคซูมนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ลืม โอ้ เราเก็บไว้เยอะมากเลยอะไอ Stardust อะทุกคน โอ้โห มีเป็นพันแล้วอะอัพกับไอเครื่องนี้ใช่ไหมโอเคนะผมได้ละเป็น Melt Construct ออกมาฟึบแล้วก็ทำเป็นอันนี้นะผม Luminous Striker นะผมได้ละอู้ครับ Star of Destruction ได้ด้วยนะผมเออเยอะมากเลยอู้ buff มันค่อนข้างยาวเลยฮะเดี๋ยวครับมาอ่านแล้วกันนะฟึบโอเค มันบอกว่าจะยิงดาวตามหลังเหรอครับประมาณนั้นนะ แล้วก็โยนหอกแห่งอะไรนะ หอกแห่งละอองดวงดาวนะครับผมStardust Javelin นะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ต้องดูความสามารถตอน stealth หน่อยละกันนะ dummy หน่อย โว้ว อ๋อ มันจะโยนไปอย่างนี้เหรออู้ปลาค่อนข้างจะช้านิดหนึ่งนะ แต่ว่าโอ้มันมีละอองไอ้นี่โผล่ไปด้วยนะครับผม โอ้โห โคตรโกง โอเค เตบอกเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเอาของพวกนี้ไปเปลี่ยนนะครับผม ครับไปก็ใช้ไปแป๊บหนึ่งก็แบบรู้สึกว่ามันตีบอสไม่ตายก็ต้องเปลี่ยนนะครับนะ โอเค ตอนนี้ผมตัดสินใจใส่ accessory ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเอา Ethereal Extorter มาผสมกับ Feather Cloud แล้วกันนะ มันจะได้ damage เยอะหน่อยนะครับผม โอเค ผมคิดว่าเดี๋ยวไปตีอีกสักเสาละกันนะครับผม แล้วก็มา craft ของ stealth ที่มันเอารวมกันได้นะครับนะ เอาเป็นนี่เสาด้านข้างเลยนะผมเสาไฟนะเสาไฟฟ้าไหนมาให้ลองหน่อยซิเจ้าพวกมอนหน้าโง่ มานี่ เออนี่ไงแล้วนี่ไงแล้วปลาทีหน้าฉีกเอาไอ้นี่มาดิเอาไอ้นี่มาดิ มา ขอเยอะๆขอเยอะๆเสานี้มันง่ายเสานี้มันง่ายเสานี้ว่างไหมเสานี้ไม่น่าจะว่างโอ้โหโอ้โห เดี๋ยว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  เยอะเยอะโพดเยอะอ้าวหายหมดเลยอ๋อมันรีหรือเปล่าโอเคมันเยอะเกินมาเลยเพื่อนมาเลยเพื่อนมาเลยเพื่อนเรียบร้อยโอเคนะครับตอนนี้ผมก็ไปหาเพิ่มมาแล้วนะก็ได้มาเท่าไหร่23ก็ว่าน่าจะพอใช่ไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคครับมาให้หมดเลยแล้วกันโอเคนะครับถือว่าเพียงพอแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะไปทำของ stealth อันใหม่นะครับผมโอเคนั่นก็คือเดี๋ยวเอาไออีกอันนึงมาก่อนโอเคนะครับของ stealth อันใหม่ที่เราจะทำก็คือไอ้นี่นะครับผมไอ้ Dark God Dark God Shell เนี่ยจะบอกว่า Dark God Stealth นะครับก่อนอื่นเราต้อง craft Coil of Deceit มาก่อนนะครับผมโดยที่ไม่ต้องใช้ Acid Wood 5 แล้วก็อันนี้ของแบบเริ่มต้นนะครับของง่ายๆโอเคนะครับผมโดยที่เราจะ craft เป็นไอ้นี่ก่อนนะครับนะ craft เป็นไม่ใช่ล่างนะ craft เป็น Coil of Deceit นะครับผมได้ละก็ความสามารถของมันเนี่ยมันจะทำให้เวลาเราใช้ Stealth นะครับมันจะกินไปแค่ 75% นะถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับผมประมาณนี้ปึ๊บ craft มาแล้วก็รวมกับไอ้ Unholy Core แล้วก็ Essence of Chaos จะกลายเป็น Rune Medallion นะครับผมRune Medallion นะอันนี้ก็จะอัพขึ้นมานะผมลดเหลือ 50% นะก็ใช้ไปครึ่งเดียวนะผมแล้วก็ craft มาแบบนี้ก็รวมกันกลายเป็น Dark God Shell นะครับผม buff ของมันเนี่ยคือยังไงเอ่ยบวก Maximum Stealth ให้อีก 20 นะครับผมแล้วก็เวลา Stealth ตีเนี่ยจะติดคีแน่นอน 100% นะครับผมแล้วก็บวก damage 6% นะครับจากนั้นก็บวก critical ให้อีก 6% นะแล้วก็ประมาณนี้แหละทุกคนผมอาจจะข้ามอะไรไปนิดนึงไม่รู้เหมือนกันว่าอันไหนแต่ก็เข้าใจประมาณนี้มันคือพลังแห่งการหายตัวนะครับเล่นสายนี้นะโอเคนะครับเดี๋ยวใส่แทนไอ้เจ้าตัวอะไรนะ Ethereal Extorter แล้วกันเพราะว่ามันไอ้นี่มันจะลดเลือด regen เรานะครับผมโอเคตอนนี้ก็น่าจะพร้อมตีแล้วผมคิดว่าเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่าว่าจะได้ไหมรอบนี้ เย่ เป็นตัวที่ใช้สายนี้ตีค่อนข้างจะมันเลยนะผมใครอยากแบบเล่นตีแบบสะใจแบบโดน damage ต่อเนื่องเนี่ยผมแนะนำนะสาย Rogue เนี่ยสนุกนะผมแล้วเวลาเราใช้ stealth เห็นไหมเราใช้ stealth ได้2รอบนะครับก็คือมันจะลด stealth ไปครึ่งหนึ่งอ่ะเหมือนแบบเต็มหลอดแล้วเรากดได้2แบบใช้สถานะ stealth ได้2ทีอ่ะมันค่อนข้างจะดีเลยนะแต่ว่าข้อเสียของสายนี้ก็คือมันค่อนข้างจะบางเหมือนกันนะเอาจริงเห็นเกาะเยอะอย่างนี้เนี่ยเวลาบอสมันตีเนี่ยแบบโหโคตรแรงเวลาหัวมันชนอ่ะมันจะแรงก็ตอนที่มันเอาหัวมากระแทกเรานี่แหละทุกคนประมาณนั้นนี่ก็เป็นสภาพสนามนะผมหลุมศพ ก็มีขุดทิ้งไปบ้างแล้วแหละถุงมันอยู่ตรงนี้ฟึบโอเคเดี๋ยวเปิดดูละกันนะว่าจะได้อะไรได้ Fallen Star มานะครับผมโอเคแล้วก็ได้เป็น God Spawn Helix Staff นะผมจะ Summon Astral Probe เหรอAstral Probe อ๋อไอตัวนี้นะผมโอ้หมุนรอบตัวเราแบบนี้นะผมนะเฮ้ยเท่ดีอู้แล้วก็มันก็จะ drop เจ้าพวกอะไรนะพวกเศษไอ จากชิ้นส่วนเสาอะครับทุกคน มัน drop ให้ทุกเสาเลยนะครับแล้วก็ drop อันไหนมาอีกอันนี้ของจากมอนครับไม่ใช่นะ drop เป็น Regulus Riot นะครับผมเป็นของสาย Rogue นั่นเอง damage 223นะครับผม damage stealth 1149ก็ตีไปยังไงเอ่ยลอง stealth ตีดูสิปิดไอ้ลูกน้องอยู่ไหนโอเค ปัก โอ้โห เดี๋ยวมันโอ้มันปาแล้วติดตามด้วยเหรออ๋อปาไปแล้วแบบเหมือนฟันชิ่งรอบตัวประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็อันนี้ drop เป็นChromatic Orb นะผมเป็น donor item อีกแล้วนะก็มันก็จะส่องแสงใช่ไหมไหนลองดูซิ เรียก อู้ยูตัวอะไรอ่ะตัวอะไรก็ไม่รู้ผมอยากใช้น้องยุยมากกว่านะผมเดี๋ยวเอาน้องยุยมาใช้ดีกว่าแล้วตัวอะไรมันตีละเฮ้ยอะไรนักหนาแล้วก็ของอีกอันนึงเป็น Astral Bulwark นะครับผมเวลาเราโดน damage เนี่ยมันจะเรียกAstral Star นะครับผมตกจากฟ้านะครับผมนะแล้วก็ไหนลองโดน damage ปึ๊บ เอายังไม่ได้ใส่ลืมโอเคโดน damage ปั๊บโดนดิ เห็นไหมมันจะเป็นดาวตกลงมานะครับผมโอเคแล้วก็จะ drop เจ้า Astral Ore ซึ่งมันขุดได้แล้วใช่ไหมเอ่ยโอเคเดี๋ยวผมขุดแร่อันนี้แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวจะปิดละปิดคลิปละเพราะว่าผมเล่นมาค่อนข้างจะนานแล้วตอนนี้ต้องพักแล้วนะผมโอเคนะผมก็ เดี๋ยวผมเอาไม้วางคืนก่อนไปขุดไม้เข้ามานะครับนะแต่ไอ้นี่ไม่ให้เด้อไอ้นี่ขอโอ้ยมันจะตีอะไรเยอะแยะเฮ้ยพวกนี้แล้วก็ได้มา363นะผมสำหรับ Astral Ore นะครับกลับกันเลยไหนเอาไป craft กับอะไรเอ่ย craft กับ Ancient Manipulator เรา craft Galactica Singularity ได้แล้วนี่เรา craft อันนี้มาก่อนเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนละกันนะครับนะค่อยมาลุ้น part ต่อไปละกันนะเพราะว่าเดี๋ยวจะพักแล้วนะครับผมโอเคนะครับสำหรับ part นี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับนะเดี๋ยว part หน้า part ที่22เนี่ยเราจะมาลุย Moon Lord แล้วก็ craft ของกันนะครับนะเราจะไปหลัง Moon Lord กันแล้วนะผมใน part ต่อๆไปนะขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย